พิจารณางบปี หกสิบ หนุนเขตเร่งพัฒนาและแก้ไขปัญหาในพื้นที่ วันนี้เวลา สิบนาฬิกานายนิรันดร์ ประดิษฐกุล สมาชิกสภากรุงเทพมหานครในฐานะประธานคณะกรรมการวิสามัญพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นประธานการประชุมพิจารณางบประมาณในหมวดคุรุภัณฑ์และสิ่งก่อสร้างของหน่วยงานกรุงเทพมหานครในกลุ่มเขตกรุงธนเหนือ ประกอบด้วยสำนักงานเขตธนบุรี คลองสาน จอมทอง บางกอกใหญ่ บางกอกน้อย บางพลัด ตลิ่งชัน ทวีวัฒนา ส่วนกลุ่มเขตกรุงธนใต้ประกอบด้วยสำนักงานเขตภาษีเจริญ บางแค หนองแขม บางขุนเทียน บางบอน ราษฎร์บูรณะ และทุ่งครุ โดยมีคณะกรรมการผู้บริหารหน่วยงาน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องร่วมชี้แจง ณ ห้องประชุมสภากรุงเทพมหานคร สามถึงหก ชั้นสาม ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ทีมข่าวสภากรุงเทพมหานครกองประชาสัมพันธ์ รายงาน